ดวงชะตาดาวฤกษ์หากดวงชะตาของผู้ใดที่มีอุปสรรคขัดขวาง ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากดาวเคราะห์มาเป็นดวงชะตาแห่งดาวฤกษ์ได้ ด้วยการเปิดกำลัง รหัสแสงแห่งดาวฤกษ์ทำให้ปราศจากอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง สามารถดลบันดาลความสำเร็จให้สมปรารถนาตามที่ต้องการได้ โดยอาจารย์ศาสดาอริยไมตรี ผู้ทรงพลังอำนาจรหัสแสงจากดาวฤกษ์สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม สาม ห้า หก สาม และ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง หก หก ห้า หนึ่ง